วันนี้เราก็จะมาพูดถึง รัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลง การปกครองนะครับ เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบราชาธิปไตยเนี่ย เนื่องจากว่าไม่มีผู้ ที่ตั้งใจจะทำ หรือตั้งใจจะดำเนินการไปในแนวทางนี้นะครับ อย่างเช่นกลุ่ม ราชประชาสมาสัยหรือกลุ่มที่ต้องการ ระบอบราชาธิปไตยหรือต้องการคืนอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์นะครับ คือกลุ่มที่เบื่อหน่ายกับ พวกสสที่ เข้ามาโกงกินนะครับ หรือ ข้าราชการที่ เอาเปรียบประชาชนนะครับ แสวงหาผลประโยชน์ แต่ไม่ได้มุ่งที่จะ สร้างความผาสุกให้กับ แผ่นดินนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ใน 30 มาตราแรกของ ระบอบราชาธิปไตยเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ย คือราชาธิปไตยบวกประชาธิปไตยนะครับ ไม่ใช่สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ก็เป็น กึ่งกลางนะครับ คือประชาชนก็มี สิทธิ์ในการเลือกผู้แทนอยู่นะครับ แต่พระราชาก็ มีอำนาจ ในการ คุ้มครองดูแลประชาชนเหนือกว่า ผู้แทนราษฎรนะครับ เขาก็เรียกภาษาไทยว่าราชาธิปไตยนะครับ ถ้าเป็นภาษา อังกฤษก็เป็น Monarchy democracy นะครับ ก็ทำใจเป็นกลางๆแล้วฟังไปก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูล นำไปใช้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าจะใช้ความคิด ที่ได้เรียบเรียงมาและหาข้อมูลมานะครับ แต่ว่าให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ต่อนั่นเองนะครับ ครับคณะปฏิรูปคนชังชาติ 3 กีบ 9 กุยนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ขอนำเสนอข้อมูลพื้นฐาน เพื่อให้ ท่านที่มีปัญญาแล้วก็อยู่ในแวดวง ที่ท่านถนัดกว่าผมเนี่ยนำไปใช้ในการ ดำเนินการต่อนะครับ แล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะครับที่ เราจะต้องปรับแล้วนะครับ ในระบอบรัฐสภานะครับ ประชาธิปไตยแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ย ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบราชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าที่คณะราษฎรได้ออกแบบ ระบอบรัฐสภาแบบคอมมิวนิสต์นะครับ คือเลือกตั้งมาก็จริง แต่ว่าสสนั้น มีอำนาจแบบเผด็จการนะครับ อยู่เหนือกฎหมาย ครับ เราจะไปตรวจสอบการทำงานก็ไม่ได้นะครับ ไปดำเนินคดีในระหว่างที่เป็นสสก็ไม่ได้นะครับ มีการใช้เอกสิทธิ์นะครับ คุ้มครองได้นะครับ เมื่อตรวจสอบไม่ได้ดำเนินคดีไม่ได้แล้ว ยังไปประกันตัวคนผิด บุคคลอื่นที่เป็น คนกระทำผิดได้อีกนะครับ มิหนำซ้ำปัจจุบันก็ยังพาต่างชาติเข้ามาแทรกแซงในรัฐสภานะครับ จึงระบอบรัฐสภาเนี่ยจึงเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยนะครับในยุคปัจจุบันนะครับ แยกออกมาเฉพาะ อำนาจ รัฐสภานะครับไม่เกี่ยวกับอำนาจฝ่ายอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นประมุข หรืออะไรก็ตามนะครับผมจะพูดเฉพาะตัวรัฐสภาเนี่ยว่า เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติครับเนื่องจากมันซื้อตัวได้นะครับทุกท่านก็ทราบดีครับ <coughs> คนไทย ก็ทราบดีว่ามีการซื้อ กันคนละ เป็นหลักสิบหลักร้อยกิโลนะครับแต่เวลาต่างชาติมาซื้อมันจะมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นคอคอดกะเนี่ยเราไม่เคยสร้างได้เลยเพราะอะไรนะครับ เพราะสิงคโปร์เขาก็ไม่อยากให้เราสร้างใช่ไหมครับ ความมั่งคั่งมันจะ ย้ายมาอยู่ของสิงคโปร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เขาก็ซื้อตัวนะครับพวกระบอบรัฐสภาเนี่ยนะครับ ซื้อตัวไปแล้วก็เวลายกมือก็ คัดค้านนะครับไม่ให้สร้างคอคอดกะเป็นต้นนะครับ อย่างที่อังกฤษเองนะครับเขาก็ยอมรับแล้วว่าระบอบรัฐสภาเนี่ย มันไม่สามารถนำความเจริญให้ประเทศชาติได้แล้วนะครับ ล้าสมัยแล้วก็ ประเทศชาติล่มจมนะครับไม่ว่าถ้าเรามองไปตามข่าวในปัจจุบันอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ย ก็ล่มจมนะครับ แทบจะล้มละลายกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตัว <coughs> ผู้ที่ถูกเลือกเข้ามาเนี่ยไม่ได้มีความสามารถและไม่ได้ความตั้งใจจริงนะครับ หวังจะเข้ามากอบโกยแล้วก็ แสวงหาอำนาจแค่นั้นเองนะครับ ก็มี <laughs> ผมก็เลยทำเป็นแฮชแท็กนะครับระบอบประชาธิปไตย ก็คือราชา พระราชาบวกประชาธิปไตยนะครับแต่มันไม่ได้เป็น <coughs> ระบอบที่เน้นให้ รัฐสภามีอำนาจนะครับลดอำนาจสภาลงนะครับ มีการควบคุมตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ถอดจากตำแหน่งได้นะครับ ประชาชนก็ยังเป็นผู้เลือกมานะครับ <coughs> นี่เห็นไหมครับ มีการกระทำผิดนะครับ สมควรสั่งฟ้อง ครับเมื่อเจ้าพนักงานจะนำตัวไปสั่งฟ้องอัยการเนี่ยสสก็ ใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับไม่สามารถดำเนินคดีในขั้นตอนต่อไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่เป็นคดีหมิ่น ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เหมือนกับว่า <coughs> อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยไปมีอำนาจเหนือกว่า อำนาจฝั่งอื่นทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระประมุข ศาล รัฐบาลนะครับ ก็เป็นอภิสิทธิ์ที่อยู่เหนือกฎหมายนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย เมื่อเน้นความเท่าเทียมเนี่ย คณะราษฎรก็ไม่ควรจะออกแบบเมื่อพ.ศ. 2475เนี่ยให้ตนเองมี อำนาจ <coughs> เหนือกว่ากฎหมายอยู่แต่เพียงกลุ่มเดียวนะครับ ก็ทำให้เกิดการ โกงกินแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์นะครับ ซึ่ง โครงร่างนี้มันก็ยัง รูปแบบนี้มันก็ยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับ นะครับ ครับเห็นไหมครับว่ามันมีการที่สสกวนหนึ่งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งสสนะครับ ไปประกันพวกม็อบที่ออกมาก่อความวุ่นวายนะครับ และทำลายบ้านเมืองนะครับ ก็ต้องอารัมภบทไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วพวกกวนพวกนี้นะครับ มันมี สถานที่ที่สอนนะครับ สถานที่ที่เพาะผมนะครับ ซึ่ง พวกคอมมูนจากฝรั่งเศสนั้นได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็มาสร้างสถานที่ เอาสืบต่อแล้วก็สอนนะครับ ไว้ที่ แห่งหนึ่งนะครับ มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็เคยมีคนไป แก้ชื่อในแบบนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยกบฏแห่งชาติครับ และคณะช่อฉนแผ่นดินนะครับ ซึ่งคณะนี้ครับ ก็เป็นคณะที่ มีเครือข่ายนะครับ แล้วก็ความสนิทสนมนะครับ อยู่ในแวดวงของกฎหมายนะครับ ก็จะ เผยแพร่หรือว่า ขยายครับ เครือข่ายไปที่คณะ ทางด้านกฎหมายของมหาลัยอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยเชียงใหม่ มหาลัย จุฬาลงกรณ์หรือมหาลัยอื่นๆนะครับ ซึ่ง ก็จะไป ขยายผลกับเด็กๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่า ไอ้ที่นี่เนี่ยมันเพิ่งมาอุปโลกขึ้นมาเอามาอ้างหรือเปล่าว่าเป็นที่ ล้มล้างสถาบันนะครับ สอนล้มล้างสถาบันก็ไม่ใช่ครับ ก็มีหนังสือพิมพ์ตั้งแต่อดีตแล้วได้ ลงมานะครับ ว่าพบแหล่งทำลายชาติในสถานที่นี้นะครับ คือ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะต้องไม่มีสถานที่แห่งนี้อยู่ด้วยนะครับ ครับแล้วสสครับเข้าไป มีลักษณะพฤติกรรมเป็นยังไงครับสสที่แบบสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัย 2475 ก็เนี่ยครับเข้าไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะครับ ทั้งติดคุก ทั้งหนีคดีนะครับ ก็มีอภิสิทธิ์นะครับนะฮะสามารถใช้กลไกของรัฐในการหลบหนีไปทางช่องทางธรรมชาติก็ได้นะครับ อย่างเช่นคดีจำนำข้าวนะครับ ที่ยกตัวอย่างเนี่ยก็มีความผิดกัน โกงกันเป็นจริงๆแล้วถ้าเอาตาม อย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกงพวกมันสำปะหลังหรือว่า หัวหอมหัวกระเทียมอะไรเนี่ยมันก็คงจะเป็นหลักล้านล้านบาทนะครับ เห็นไหมครับ มันแก้ไขไม่ได้หรอกครับ พวกนี้เข้ามาแล้วก็ <coughs> เข้ามามีอิทธิพลนะครับ ก็ทำนำญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาคดโกงด้วยนะครับ พวกสสนะครับ ก็มีคนทำไว้นะครับ มีทั้งคนผัวโกงชาติเมียโกงที่ดิน ลูกโกงข้อสอบนะครับ มันแก้ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า พวกที่มันโกงมันก็โกงมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วนะครับ แก้ไขไม่ได้นะครับ ตระกูลพวกนี้จริงต้องห้ามไม่ให้ลงสมัครผู้แทนราษฎรหรือผู้พิพากษาด้วยซ้ำนะครับ หรือไม่ห้ามไม่ให้เป็น คณะรัฐมนตรีครับ คือประเทศเราก็ ถูกเซตรูปแบบมาโดยคณะราษฎรนะครับ ให้ คนคดโกงนี่แหละครับ ที่จะเป็นคนไม่ดีมาปกครองบ้านเมืองได้ตลอดนะครับ มันถึงมีการปฏิวัติเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ